ก็คือแต่งแต่งเพราะรักแต่งแต่งเพราะอยากพี่เขาครับผมผมว่าไม่น่าเกิน สองสาม ปีนะฮะ
ดีใจมากๆที่ ได้อยู่ในสถานะนี้กับพี่เขาครับแต่งงาน มีลูก มีครอบครัว
ถ้าสมมติว่าไม่แต่งปีเนี้ยแต่งเมื่อไหร่ถ้าสมมติว่าไม่แต่งปีเนี้ยแต่งเมื่อไหร่
อาจารย์ช้างเช็คดวงแต่งแอฟนนกุลไม่ทันปีนี้ปีหน้าก็ยังดีอยู่งานนี้ทำเอากองเชียร์กรี๊ดสนั่นเรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวคบกันนะคะก็ขยันปล่อยโมเมนต์สาดหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินไม่มีพักสำหรับคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงอย่างคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรกับพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินทรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานพี่ออกมายอมรับว่ากำลังพัฒนาความสัมพันธ์กันกับคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาสาวๆค่อนประเทศอิจฉาวาสนาแม่แอฟเมื่อหนุ่มนนกุลนะคะได้มาเปิดใจเรื่องราวความรักผ่านรายการแชร์ทูแชร์ช่อง The Standard Pop โดยในช่วงหนึ่งของรายการนะคะพี่แอฟซึ่งเป็นพิธีกรพิเศษของรายการฝากให้ถามนนกุลว่าขอแบบจริงจังว่าภาพสุดท้ายที่คิดไว้ตอบแบบละเอียดเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ว่าภาพสุดท้ายของตัวเองที่คิดไว้กำลังทำอะไรอยู่ว่าเป็นภาพแบบไหนแล้วก็อยู่กับใครขอแบบละเอียดละเอียดนะคะอยากฟังโดยนนกุลนะคะตอบว่าในแง่ของความรักพร้อมกับแสดงอาการเขินเรียกว่าสตันไปสักพักนะคะก่อนจะตอบว่าแน่นอนครับก็เหมือนกับที่ผมเนี่ยได้ตอบแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในสื่อต่างๆนั่นก็คือแต่งงานมีลูกมีครอบครัวใช้ชีวิตคู่กับพี่เขาแน่นอนว่าในนั้นเนี่ยต้องมีน้องปีใหม่อยู่ด้วยเรียกว่างานนี้นะคะนนกุลเนี่ยเขินหนักมากก่อนที่จะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกพร้อมกับพูดขึ้นว่ามันก็จะเขินๆก็จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตมันพูดไม่ได้มันเขินเอาเป็นว่าพูดรวมๆแล้วกันว่าอยากจะอยู่กับพี่เขาแต่งงานมีลูกเป็นครอบครัวเดียวกันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับโอ้ยคำตอบของนนกุลเนี่ยค่ะมันช่างโรแมนติกจริงๆค่ะท่านผู้ชมงานนี้นะคะก็ทำเอาสาวๆที่ได้ยินคำตอบของนนกุลเนี่ยร้องหวีดหนักมากอยากมีนนกุลเป็นของตัวเองวาสนาผู้ใดเนาะก็คงจะเป็นวาสนาแม่แอฟทำเอาสาวๆทั้งประเทศเนี่ยอยากจะเป็นแอฟทักษอรนนกุลเนี่ยไม่ควรมีคนเดียวในโลกกันเลยทีเดียวค่ะและล่าสุดนะคะอาจารย์ช้างเนี่ยได้มาเช็คดวงแต่งแอฟนนกุลนะคะโดยเพจดังอย่างภูริพัฒน์จัดให้ได้มาปล่อยคลิปของรายการสามแซ่บนะคะซึ่งมีแขกรับเชิญเป็นอาจารย์ช้างนะคะได้มาเช็คดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าราศีไหนเนี่ยจะดวงปังสุดซึ่งบางช่วงของคลิปนะคะแม่ชมเนี่ยได้ยินคำถามกับอาจารย์ช้างนะคะว่าสำหรับชาวราศีตุลซึ่งก็หมายถึงราศีของแม่แอฟถ้าสมมติไม่แต่งปีนี้เราได้แต่งอีกทีเมื่อไหร่ด้านอาจารย์ช้างนะคะตอบว่าถ้าไม่แต่งปีนี้ปีหน้าก็ยังได้เพราะว่าอีกปีนึงราศีตุลดวงดีมากด้านแม่ชมพ่อหนุ่มนะคะถึงกับร้องขึ้นว่าอ๋อ อาจารย์ช้างก็ถามขึ้นว่านี่กำลังพูดถึงใครพ่อหนุ่มกับแม่ชมเนี่ยก็ได้พูดขึ้นพร้อมๆกันว่าพูดถึงคนทั่วไปด้านแม่แอฟถึงกับหน้าแดงเขินหนัก
ร
งูใหญ่
อันดับหนึ่งนะฮะ
ได้แก่ราศี ดวงคู่เขาเนี่ยอย่างพฤษภเนี่ย หนุนไหม
พูดถึงหนุนดวงหรือหนุนตัก
หนุนหนุนดวงหนุนดวง
ถ้าสมมติว่าไม่แต่งปีเนี้ยแต่งว่าอะไร
อีกปีหนึ่งก็ยังได้
อ๋อยังได้อยู่ใช่ไหม
ยังได้อยู่
เพราะว่าอีกปีหนึ่งราศีตุลดวงดี
อ่า
อันนี้เราพูดถึงใครเนี่ย
เราทั่วทั่วไป
ทั่วไปทั่วไป
หลังคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไปด้านคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะก็เข้ามากดถูกใจพร้อมกับส่งหัวใจสีแดงนะคะงานนี้เนี่ยก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาส่งเสียงแซวมากมายอาทิเช่นแต่งเถอะนะคะสงสารนนกุลรักแอฟแล้วก็นนกุลนะพี่แอฟถูกใจสิ่งนี้นะนนกุลปีหน้าก็ดวงดีแต่งเถอะค่ะอยากเห็นนนแอฟตัวน้อยๆของพี่ปีแล้วนะคะวาเลนไทน์นี้สวมแหวนเลยนะคะรีบแต่งนะคะพี่หนุ่มกรรชัยอยากแจกเงินล้านใจจะขาดแล้วค่ะรีบแต่งนะคะน้องปีอยากมีน้องแล้วค่ะนนอยากมีลูกแต่งปีหน้าเลยค่ะแต่งปีหน้าดวงดีลูกปีถัดไปก็ดวงดีอีกสรุปปีหน้าต้องแต่งแล้วค่ะเพราะว่าดีสองปีต้องรีบขึ้นจรวดนนกุลแล้วจะได้มีลูกทันรับทรัพย์อีกปีละครจบก็ขอแต่งเลยครับนนกว่าจะจัดงานกว่าจะสร้างบ้านมันใช้เวลานานเดี๋ยวหลุดมือรอรอรอค่ะรักแม่แอฟน้องปีนนกุลแล้วก็พี่ๆที่ชงกันเก่งๆหวานหนึ่งร้อยแต่งปีหน้าเลยค่ะพี่แอฟอยากเห็นแอฟนนน้อยแล้วน้องปีจะได้มีน้องสักทีน้องปีเคยบอกว่าอยากให้มามีมี baby น้องปีอยากมีน้องมากๆ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ